สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปัม่มดำยูจำยูอ e ีูย่นะแมตชิงแชมป์ยูไนเต็ดสเตตปั่มกันในกรงอิลิมินเนชันแชมเบอร์แชมป์รองจะได้เฉิดฉายละได้ปั่มแมตช์ใหญ่สักทีมาก,ก่อนเลยคนแรกเดอะปรินซ์ ปินที่แปลว่าเจ้าชายนะไม่ใช่ปินกระดาษ <laughs> พี่โหน,น่งเออพี่ฟินบาเลอร์แซลจังเว้ยซีหน้าเลยใครแซวว่าเมื่อกี้เดี๋ยวถีบให้คนจะหล่อ มาเซลแชมป์ยูนิวอร์เซลคนแรกเลยนะเว้ยให้เกียรติกันบ้างจากแจ้งจัดเมนเดย์ตอนแรกบอกว่าเป็นหัวหน้าแกงไปไปมามาบอกดามียนพีท เป็นหัวหน้าแก๊งอะไรกันแน่วะเนี่ยขอยืนชิวๆหน่อยก่อนเจ็บตัวด่านสุดท้ายก่อนไปเดสมเนีย พี่ฟินจะได้ถือแชมป์ยูเอสไปเดินเลสเซอมนเนียนไหมเดี๋ยวรู้ผ่านไปหนึ่งตู้ตู้สองละ่ะออซัมเลยมีอยู่คนเดียวไม่ใช่ใครที่ไหน,น,น,นเอ้อ เดิมมิสนี่เองแน่นอนอยู่แล้วในเกมเป็นตัวร้ายอยู่โดนโหจังแต่ของจริงตอนนี้เป็นฝ่ายดีแล้วเทิร์นเฟส เดอะมิสก็เคยได้แชมป์ยูแล้วนะแต่น่าจะเป็นเส้นเก่าเส้นใหม่น่าจะยังไม่เคยได้แต่พี่แกก็ช้ำแกนสแสลมแล้วไม่ธรรมดานะ คนต่อมาครับโอ้โหคึกคักเลยทำเพลงอย่างเมามันซามี่เซนไอหนุ่มแคนาดาเชื้อสายซีเรีย ปั from yeah, sure. ๊มเสร็จไปดูย yeah. yeah. well, ีราฟต่อแหมชุดพี่แกมันได้เจ้าของวลีเด็ดเย็บไปแปลมามันแปลว่าอ๋อนะเย็บอ๋อตอนแรกนึกว่าเย็บกระดาษโตไม่ใช่ไม่ใช่ ฮองเดมิสแม่แค้นอะไรหรือเปล่าระดับตำนานเลยคนนี้เลมิสเทเลโอเลนี่เห็นอย่าง,งี้นี่ อายุจะ50แล้วบ้างไม่แน่ใจว่า49หรือ50แล้วความสำเร็จนี่ได้มัเพียบคับได้มาเยอะแยะแชมป์ยูก็เคยได้มาแล้วแชมป์โลกก็ได้มาแล้วนะชนะแมตต์รอยัลเบิก็เคยชนะ สุดจัดนะคนนี้ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บอยู่นะเล่พักฟื้นอยู่พี่ฟินบอกเออพักเถอะีร่ และหนึ่งในสองที่จะปั้มเป็นคู่แรกอ้โหเจ้าของแชมป์ด้วยทอมมัสโซแชมเป่ตัวจริงยังไม่เคยได้แชมป์ U.S. นะ แชมป์ที่ได้ก็มีแต่แชมป์ตอนอยู่ NXT ขึ้นค่ายหลักมายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ตอนนี้ฟอร์มทีมกับจอนนี่กาคาโนในนาม DIY เปิดสึกกับแก๊งอิมพีเรียมต้องมารอดูต่อจะได้แชมป์อะไรไหม และคนสุดท้ายโมเดิร์นเดย์มหาราชาพี่บังนี่เองนี่ไหว้ะมารยาทดีบังจินเดอร์ม้า glass and six of the most hungry competitors in WWE yeah. the is, in the chamber is going to be brutal. He is physically prepared. He is mentally prepared. This man is ready for this title opportunity. เดินกลางเลยพี่บังตัวเล็กเอ้ยโอ้โห,โห,โหแม่น่าตบเกียนมาเริ่มเลยศึกสามล้าน <c oughs> โอ้ดีทีทีครับพี่บังพี่บังกดหนึ่งโอ้โหอีนี่ไม่ได้อีนี่จะไปไหนอ่ะอีนี่โดนตอ่อยอีนนี่โดนเตะ ไปพากแชมป์าดีกว่าเว้ยบอลนี่ลงไปเหยียบให้อีนงอีนี่อะไรบอลนี่เลยคอร์ดเหยียบโอ้ยเหยียบเกรลียนมาต่อยหน่อยผ่นไส้อุย้ยนี่แน่มันได้สิทธิ์จิงแชมป์เฉยเลยอุย้ยกลับมาได้จิงแชมป์ นี่นี่อิดช้าว่เฮ้ยมาเอานี่แทงเขา่าอ่ะคนต่อไปใครจะเข้ามาร่วมแชมปี้าทุบใหญ่เลยอ,อิดชา้าไม่ได้จิงแชมป์กับเซตลอริรอนนี่เตะให้อ่า,อาเป็นพี่ฟินบาเลอร์มาพี่นงตอบเลยตอบมา เจอเมนซูเพกไปเพราะว่าเราโหนก็ถีบให้ถีบตูคือฟินบาเลอร์เรียกถูกถๆหน่อยเ,อเรียกให้ถูกมาดีดีดทีเอาแจมป้าไม่ยอมแล้วสู้พี่บังพี่บังไม่เอาอะนี่มาลอยอะนี่ฉลาด เอาพี่บังอีนีโดนสูเผ็ดเลยพี่ฟินโอ้โหชิวเอาพี่บังเฮ้ยโดนโปรเจกแชมป้าเต็มหลังกดกคนต่อไปใครอ่าพี่บังทนได้เป็นเลมิสเตริโอนะมาตำนานจัดให้หนิวยงใส่ตู้เลย ดูพี่บังนืมรีเวิร์สอีบังโอ้นี่แน่บัมเลยอีดีบัมอีนีโคตรไล์สอกให้อุ้ยข้างนอกเดือดเว้ยเอาคู่ไหนดีอ่ะคู่นอกแล้วกันพี่ฟินบอกมาไม่นี่แน่เอาไปเขาคู่ พี่ฟินเดินอ้อมโลกหน่อยเออเอาพี่ฟินเข้ามาโดนเลยโอ้โหแฟนลิเทลเอนดิ้งกดพี่ฟินทนได้อะลองสุดท้ายใครเป็นเดอะมิสนะแล้วก็แชมป้า แม่แชมป้าชอบเจอพี่บังเว้ยกระโดดดีดีทีอุ้ยตอนนี้เอาเริ่มภาคยากกดดีอีสดีฟีทไปพี่ฟินเอาพี่มิดลอยแบ็กซูเพกพี่บังโอ้สายเป็นคาเมลคัตนะจับล็อกเข่าเลย แชมป์ป้าเจ้าของแชมป์ไม่ยอมอะเอาละคนสุดท้ายโอหูซาม,มิเซนเหรอโอฟิตจัดขานอกเขาเริ่มน่วมแล้วซาม,มี่บอกชิวๆว่วะเอาดูคู่ไหนดีหกคนสามคู่มันก็จะ มองยากหน่อยเอาเละแต่พี่มิดเอาดูซามีดีกว่า <c oughs> พี่บังเอาพี่บังกดไม่ได้เอาดูเล่เ <c oughs> ฟสบัตเตอร์กดพี่มิดโง่ <c oughs> หน้าตา <c oughs> อุ้ย ปาบออกสักคนก่อนดิจะได้โฟกัสง่ายแบบกซูเพกอันนี้อะไรอะเล่อ้าวโอโ้โหมาเล็กท้ายสามตัวโอ้โยติดปีมิดทิปโกดเลยอือทนได้เลบอกสวยแท้ตูววิ่เกกาจริงๆ มาเอาติดอีกเกกาเว้ยเอาคาราลสครับพี่บังกดซาม่อุ้ยทนได้อยู่ปวดเกียนเลยพี่บังอืมทีบะเลเอาฝั่งนั้นอุย้ยแชมปาทนได้ อาแชมป้าแทงเขาเอาครับเอาพี่บางกดไม่ได้นี่เลใส่เป็นทีอามิโก้พี่ฟินโดนไหมเอ้าเกี่ยวคอได้โอ้โหเฮ้ยมันเฮ้ยเอาเลกดพี่ฟินเฉยโอ้วุวนวายจริง เอาพี่บังสู้เพกทับซามีไปเลยโอ้โหเออวุ่นวายปนเดือดเอามาดูเละโอ้พี่บังวันนี้คาลาดไปเลยโกดเละอุ้ยสองสองครึ่งเอ่ออืดเว้แต่ละคน อันนี้โอ้เดือดเดือดร์แต่อยต่อยเอาเลโอุ้ยเอาครับเลจะเอาคืนกระโดดอุ้ยพี่บังดักเข่าวันนี้โอ้โหพี่มิดปิวเลยโอ้โหสุดติงเอาเวียงพี่บังทิ้งก่อนเล ตอนนี้วุ่นวายอยู่เอาสแลมไปเอาเลโดทิง้งศอกแปลกๆเอาไงอ่ะเลโดนโยนใส่เชือกขอบแชมป้าบอกช่วยหน่อยบังเลยนี่เอาปีมิดมาแย่งแย่งเหยื่อเอาสามีดเมื่อกี้เฮลูวาคิกนี่ กดพี่ฟินพี่ฟินไปคนแรก <laughs> พี่นองวาเลอร์วะ่ะนองจริงจริงเอาเลเอาว <laughs> ุ่นวายเออเอาพี่มิดกดกรรมการเป็นไรวะนะเออทนได้นะโอเค <laughs> เอาครับเล ใส่แล้วนะ่ะอุย้ยโอ้โหซุปเปอร์บูด็อกหลับไปสิเอาโกดฝั่งนั้นใส่ฟิกเกอร์โฟะ์พี่เดมิสเราเอาเล่เอ้าซามี่มาช่วยไหมวนะล่ะเอาเอาเล่โกดไม่ไม่ได้แล้วปั่นบวน เอาครับซามีถ้าเป็นสลิงช็อตเต็มก็เดือกเลยกดเดอะมิดนับดีเฮ้ยไม่ได้ช้า,าดูเล่ที่ถีบแป๊กๆเอาแชมปี้ยไม่มีคู่เลยเอาไปช่วยช่วยเลเฉยไปทูปไปทูปเอา บังไม่ปล่อยเอา้ายอมครับเล่แล้วซาม่ให้เฮลูวาคิกใส่แชมป้าโกดอุย้ยทนได้อยู่แชมป์เหนียวโอ้โหจังหวะแบบต่อเนื่องเกินเอาดีดีทีครับพี่บงังเดมิดนี่โยนใส่เชือกตอนนี้เหลือสี่คนนะ แต่แชมป้าจะโดนหรือเปล่าเนี่ยพี่บางรอประเด็ศึกอุ้ยคาลาดเต็มเต็มกดโอ้เสียแชมป์ครับแชมป้าโดนพี่บางโอ้โหอีนีวันนี้มาโหดอีนีร่างเทีบร่างทองนอี่มิดบอกอะไรวะเก่งจังวันนี้เอา เอานี่ไปเก่งเกินแล้วมาหักแขนเอาโกดเลยซามีเก็กใหญ่อืมทนได้ซามีดรอยต่อรีเวิร์สดีดีทีูแมตช์นี้ห้าดาวเรียบร้อย ต่พี่บังมาดูอินี่อินี่ฟอร์มดีนี่อินนี่จะเป็นเชปมอินี่ทิ้งเข่าเจ็บไหมอินี่อินี่เก๊กอะไรต่อยกระเด็นโอ้โหพี่บังดีดวันนี้พี่บังดีดตบนี่เอาเวลุมพี่บังโขกไปเอ้ามาลอยตูเฉย แน่พี่มิสรู้เจาะยางชอบร้อยอ่ะไอ,อ้บังเอานี่ไปสกัตชิ่งฟันนารีกดเลยหนึ่งสองโอ้โหพี่บังไอ้พี่บังร่างทองวันนี้อ๋ซามีดแบ็กเบเกอร์คุยมันจริงอย่างกระชิงแชมป์โลก <laughs> เอาแชมป์ม,มาปิดเส้นป่าววะปอพี่บังก็โดนหักแขนเลยะ่ะเก่งนักซามีโดนดีดีดทีทอ๋อลากก่อนเออพี่บังบอกลากไปเลยอินนี่จะเกกเอาครับกดอืมทนได้ ที่บางรอหลอยอีดีเสร็จอีนี่ละอีนี่อะไรพี่มิดบอกลำคาญเอานี่ไปเอารอบนี้รู้ฮะไม่โดนบางจินเตอร์จับสียับสายเป็นเอาพี่มิดเขกเย็ยนนี่เอาเนกเบ,เบเกอร์สามีเนกเบ,เบเกอร์โอ้โห,โโหแปดนี่มันจริงจริง เอาเบียงเข้าที่อา่าเอา๊ะมันใกล้ไปเอาใหม่อะนี่เวียงข้ามบางไปเลยพี่บางบอกจับนี่หักคอให้มาข้ามหัวอินี่ได้ยังไงอินนี่ขึ้นมาอินนี่ตตอินนี่เวียงใส่พิเดอร์มิดแล้วก็อินี่เวียงเสริมแรงบ้ามกันไปสาใจอินนี่ล่ะ มานี่เลยซามีอินี่จะใส่คาลาสโกดเอาไปอีกคนครับโอ้โหอ,โอ,โอพี่บังเฮ้ยอ,อย่าบอกนะว่าเดอมิดจะโดนด้วยไม่เหลือพอดีเอาพี่มิดแก้ได้โอ้โห นี่มันคุณภาพแชมป์โลกชัดๆแ,แมตชนี้พีมิดเอาไว้สูสีออีนิดอ,อีนิดเอาอีนีดโดนต่อยเอาครับเดอร์มิดโอ้โหจะใส่สเค้าคัตชิ่งบังรู้ละเคยโดนไปละอีนี่จำได้อีนี่จะไม่โดนอีกอีนิดจ่อยางเดอร์มิดติดสตันสวยแล้ว ที่บังนี่ทุบเลยมาเสร็จอินีละอินีจับเสียบเขาล็อกมาคลาสโกดหนึ่งสองสามครับผมโอ้ยนิวแชมป์ไปดิเออเหมาะสมครับฟอร์มแบบนี้ โอถ้าฟอร์มแบบนี้เจอเซตลอลนนิดมันจะสุดยอดนะสุดยอดามากๆอ่าไม่เป็นไรโห,หดในเกมไว้ก็ได้เออนี่อินี่ของจริงไม่ได้มาเล่นเแชมป์ยูเอสคนใหม่ไปเลยจินโดอรมาฮาวมาฮาลาชา